โอเคผมหันเมาส์ไปเลยว่ะทุกคน
ไปพี่ตายเลยตายเลย
นับนับนับ
ดาวพี่ดาวดาวดาว
โอเค เอ้าเฮ้ย เอ้าทุกคน what
กิน ติดเล่นสักที ว่าแล้วมันส่องแชทโลกใช่ไหมพีเอฟ
หืม
ใช่ใช่ไหมมันส่องแชทโลก
อะไร ใครอ่ะ
พี่อะ
ทำไมอ่ะ
ใครอีกแล้วโอ้โหคุณเอฟคุงคุณจะตามผมไปถึงไหนเนี่ย
โอ้โหใจตรงกันอีกแล้วบ้านเรา
ใช่ไหมวันนั้นก็ว่าเอ๊ะทำไมพีเอฟเขามาอ่อนวะที่ไหนได้มาส่องแชทโลกนี่
ใครอ่ะ
พี่อะ
วันไหน
วันไหนวะที่พี่อ่อนแต่ผมไม่ได้ชวนอะ
โอ้ยเขาก็เห็นพี่ออนตลอดอะแต่พี่ทำคลิปพี่ก็เปิดทิ้งไว้ไม่ได้ทำอะไร
ว่า กดเอาก็ได้
ตัวสกิน
สองอันพี่
เฮ้ยมีคนว่ะ
เนี่ยต่อดู skin ระเบิดมา
โอ้โหสามนัดไม่แตก หมดอะไรครับเนี่ย
ตรงไหนพี่ให้ใครปาระเบิด
ไอ้ตรงเดี๋ยวแล้วพี่มาให้
โอเคได้
มันไม่มีไอ้นั้นว่ะไอ้หูฟังที่ยิงแล้วก็น็อกอะ ยักเข้จนมันวิ่งเข้าบ้านได้อะ
อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยมันพาวิ่งมาหาคนหรือเปล่าเนี่ย
แล้วทำไมวันนี้ไม่เล่นโหมดนั้นนะพี่เอฟ
แม่มาโหมดคนจริงไง
มันเอาออกอ่ะ
เล่นไปแล้วไอ้โหมดซื้อของอะ
ว่าเอาออกไม่เห็นไม่เล่น
เล่นอยู่เล่นอยู่
ตรงไหนตรงไหน mark ให้หน่อย
นี่ในบ้าน
ยิงไม่พัก
อุ้ยบอทเทพว่ะ
แต่ก็ลบไม่เลิก
นี่มันบอทเทพ
ตะโขบเป็นสายๆก็ไม่รู้
อะไร
พี่เอฟผมแยก
อ้าวผมนึกว่าพี่ทำอยู่กรุงเทพ
ไม่ได้ถามทำในเชียงภูมิ
อ๋อ
นัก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 นั่งซุ่มใครก็ไม่รู้อ่ะเอ้ยมีรถจอด
ตีข้างล่างมั้งพี่ ไม่ใช่
แหล่งที่บ้าน
ล่างพี่ ดี
เฮ้ยเดินอยู่ตรงต้นไม้เห็นไหมตรงนั้น น็อกสองน็อกสองเฮ้ยเอาจังวะ คูณหก
ไอ้หอยว่ะหอยว่ะ
สโมกกัน
อยู่พี่
เฮ้ยอยากจะยิงนิ่งก็ยิงนิ่งไปเลยรอบนี้ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค มันวิ่งไปข้างหลัง
เอ๊ะ
อยู่นั่งกินอยู่ริมหาดทรายสองตัว ตรงริมหาดทรายเอ้ยไม่ใช่ตรงซากปรักหักพัง ตรงสโมกไม่มีแล้วอยู่นี่หมดแล้วสองตัว
โยนสเปรย์มา
ตรงเชโปไม่เห็นว่ะอ๋อมันขึ้นไปข้างบนเชโป เฮ้ยไม่แตก
หลังเพชรหลังเพชรหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าใครเบอร์หนึ่งก่อนเบอร์หนึ่งหลังเข้าลงบนลงบน
โอเค ตายหมด
เออเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ต่อต่อเจ็ด ว่าเบอร์หนึ่ง
พี่มันจะดาวแล้ว
สองตัวนะต่อ
ตรงไหนอะ
ได้
ข้างหลังว่าแล้วตอนหลังเข้า
ของเรา
เขามีชุดอันนั้นด้วยเหรอเจ็บปะชุดอะไรอะ
Marked a location.
ชุดใหญ่ๆ
เฮ้ย เฮ้ยอยากได้ชุดนี้ ชอบชอบชอบ
อ๋อแล้วชุบ คูณ6คลิปตรงเฮ้ยรอบนี้ไม่มีท้าย M4 แต่ยิงนิ่งว่ะ เออแปลกว่ะทุกคน กระตุกว่ะ มีคนขี่รถมาเพิ่ม เฮ้ยตัวนี้
ไอ้ยุงลายตัวนั้น
หินนี่ตัวหนึ่งพี่ดึงกันอยู่
Watch out!
โอ้
ไอเคสทรงผมอ่ะ โคตรแป๊ดเลยว่ะ
เอาโดนเฉยเลย
ตรงไหนอะ มาให้หน่อยได้ไหม
สมมติ
เขาลิงเขาใช้ปืนอันนี้ว่ะ
ข้าม เล่นในวงก่อนนะข้ามก่อนข้ามก่อน
Marked a
ผมเล่น PUBG ในโน้ตบุ๊ก Core i3 เล่นเล่นโคตรร้อนเลยควรทำไงดีครับหรือซื้อใหม่ดีครับในโน้ตบุ๊กมันเป็นปกตินะครับเรื่องความร้อนนะ
ครับครับ
โอ้โหเหล็กจัดเลยเธอเนี่ย
เปิดต้ม
ไอ 7 7 9ยังกระตุกเลย
แนะนำให้ซื้อเป็นเพจครับ เพจระบายความร้อนนะข้างหน้าเรานะ
Watch out!
วิ่งลงไป
ระวังดูดักนะ
ไม่งั้นก็ซื้อมินิแอร์มาไว้อะ
เฮ้ยเขาเอารถว่ะ
เป็น
เป็นได้ป่ะพี่
ตกรถ ตกรถตัวหนึ่ง อยู่กำแพงตัวหนึ่ง เหมือนเขาจะชุบเพื่อนว่ะ
Watch out!
มีตัวไกลวิ่งด้วยว่ะ นักสอง เฮ้ยเอาจังนะรอบนี้ อุ้ยโอ้ยยังแตกเลยทุกคนเอดับ
Watch out!
ช่วยด้วย ตะแบงต่อ
โอ้โหน็อกโอ้โห เรียนสอบสอบสอบ
มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านสองตัวสองตัวสองตี้ ขอคนช่วยคนหนึ่ง ตรงพี่ยิงฟรี
เอา
โอ้โหตัวมันมีตัวมันเนินเตะ
เฮ้ย
เอาไม่บอกไม่บอกว่ามันอยู่ในบ้าน
ต่อต่อ ต่อมาฝั่งพี่ยิงฟรีเลยต่อสามตัวต่อตรงพี่อะ ตรงเนี้ย
Watch out!
เฮ้ยหลังว่าหลังว่า
เฮ้ยหลังมาต่อ
ตรงพี่ยิงฟรีตรงพี่ยิงฟรีมาด่วนเลย
โอ้
ชุบฟรีชุบฟรีตรงเนี้ย มันอยู่ตรงรถอะ
โอ้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอยู่บนบ้านไม่งั้นไอ้นี่แล้ว
เทียบจะตายนะ
แบงค์คันมะ จุบแบงค์ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันต้องมาชุบผมก่อนตอนนี้
เดี๋ยวล่อซื้อเดี๋ยวล่อซื้อ่
ไม
เด็กแค่สามตัวยิงฟรีเลยอะเมื่อกี้อะแต่พี่น็อกก่อนว่ะ โดนเอดับจากที่ไหนก็ไม่รู้อะ
ที่นั่นแหละ อยู่บนบ้านนั่นน่ะ
มันวิ่งลายเดียวกันด้วยนะ เนี่ยมันยิงในบ้านในบ้าน ตัวนี้ไม่ไปกับเพื่อนนะ โหต่อ
Watch out!
สามตัวว่ะ
ต่อมี ตรงบ้านอะ เอาวะ
พี่ต้องวิ่งไปหาต่อไหมวะ ต้องวิ่งอะ
ขวามีนะต่อขวา
น้องน้องน้องเฮ้ยอะไรวะวันนี้
บ้านไหนอะ
อยู่คนบ้านไปหลังหิน
อุ้ยเฮ้ยมูตี้วัดทุกคน วัดอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะมีรายงานโกงการเล่น
<laughs> บอกเลยช็อตนี้
ไม่มีรีคอยมองทะลุการโกงเกี่ยวกับกระสุนเล็งอัตโนมัติ
โอ้โหบอก โดน report อะแบบนี้ ยิงได้ไงวะน่ะ
บนบ้านพีเอฟ
โอเค
บนบ้าน
หน้าพี่ตัวหนึ่งวะ
ตัวนั้นน่ะยืนอยู่นะ
หน้าพี่ตัวหนึ่ง
ไม่น่า เปิด
Watch out!
พีเอฟขวาขวาอีก
มาแล้วพีเอฟสองตัว พีเอฟบนบ้านนอนอยู่นะสไนยิงหัวได้
มันไม่ได้มันอยู่หน้าพี่
เห็นมาแล้วซ้าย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 ขึ้นขึ้น
นี่สวย หมดเปล่า
ไม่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 ยังมี หมดหมดหมดยี่เค
ปั๊มยาปั๊มยาด่วนๆปั๊มยาด่วนๆ
เฮ้ย ยี่เคช็อตนี้
ยาน้ำเข้าไปอีกพีเอฟอาจจะน้ำเข้าไปอีก
โอเคโอเค
พี่เตรียมวิ่งเลยทีเนี้ย
เหลือที่ไหนครับวิ่งละ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเควันนี้มันคือวันอะไรวะ
เฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยยังงงกับตัวเองอยู่เลยเนี่ย
อุ้ยโดนซ้ายยิง
โอ้โหมี
เฮ้ยเห็นได้ไงวะ
วิ่งอ่ะทุกคน พี่ไม่อาจจะน้ำวิ่งวะ
มัน เนี่ยนะ ต้องเข้าวงกัน นี่มันนิ่งจังวะวันเนี้ย ต้องสั่งออกว่ะต่อ เดี๋ยวพี่ยิงตัวนี้ให้ อุ้ยเข้าหัวด้วย แต่ไม่น็อกอ่ะ
ต่อเขารอดแล้วเหลือแต่พี่อ่ะ
โอเคเดี๋ยวตัวนี้วิ่งเดี๋ยวพี่ยิง
อ่ะ
อุ้ย ไอ้เค สองตัวต่ออยู่ตรงนี้
Watch out!
หน้าพี่ป่ะ
เน็ตไม่มีเหรอ
มี เอ้าไม่มีป่ะ ต่อหน้าเอ้าตายเหลือตัวเดียว
Marked a location. Watch out!
เทียบ 9 คิวเจ็ดคิว
ไอ้เค รอบนี้มันคืออะไรกันครับเนี่ยทุกคน
smoke ไปดิพี่ smoke เข้าไปดิ
เอ้าสมมติติดตัวเองเป็นกรรม ต่อเราเปิดเลยไหมเดี๋ยวพี่เปิดให้
พี่ หรอกพี่ ผมมีไฟไม่ใช่อะไรหรอก
อ้าว
10 คิว
เอเค
เฮ้ย report ได้
โอ้โห
report ไว้นะทุกคน
what
ไม่ใช่ฮะ
เฮ้ย มันแปลกมากอะรอบนี้ยิงแบบ
Victory belongs to us.
ปืนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างนิ่งอะทุกคน เฮ้ย what
เฮ้ยเกมค้างว่ะ
เอเค อ้าวเหมือนพี่เลย
ผมยิงสามตัว damage 800อ่ะ โอ้โห
เอเค
damage
ดาเมจ
800
เฮ้ยมันสุดจริงอะโอเค อ้าวทำไมพี่ตั้งอันนี้ไม่ได้วะ
ต่อเนี่ย โอเว่นต่อเปล่า